วันนี้เวลา18นาฬิกา56นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชิน mm <th> ีเสด็จลงงศาศราดูสิตาลัยสวนจิตระาพระราชวังดุสิตพระราทานพระบรมราชวโรกาสให้นางเมธินีชโลธรประธานศารดีกานำผู้พิพากษาประจำสารรุ่นที่72จำนวน198คนเฝ้าทูลออกทุลีพระบาทถวายสั์ปฏิญานก่อนเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นายพงเดชาวานิจกิติคูณเลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรมนางกรกัญญาสุวรรณพาณิชเลขาธิการประธานสารดีกาและนายพีมธงสันติเลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการสารยุติธรมรมร่วมเฝ้าทูลลออกถุลีประบาทด้วยในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรม,มาราโชวาทแก่ผู้พิพากษารประจำศาลร,รุ่นที่72เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ การที่ผู้พิพากษาประจำศาลได้มาให้คำสัตย์ปัิญาณก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่เป็นครั้งแรกนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะเป็นการเตือนใจตัวเองว่าปัตบันนี้จะปฏิบัติงานเป็นผู้พิพักษาอันเป็นตำแหน่งหน้าที่สำคัญ ที่จะอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประเทศชาติและประชาชนในการอำนวยความยุิธรรมนั้นมีข้อควรคำนึงอยู่ว่ากฎหมายเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับรักษาความยุติธรรมก็รจริงแต่เมื่อจะนำมาใช้ต้องอาศัยดุลพินิษที่ถูกต้องด้วย ผู้รักษาจึงต้องใช้ดุลพินิษอย่างรอบครอบและรอบด้านและวินิจฉัยตัดสินให้ถูกต้องชอบธรรมตามตัวบทกฎหมายตามศีลธรรมและตามความเป็นจริงหากท่านทั้งหลายจะได้คำนึงถึงเรื่องนี้และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จผล ตามที่ได้ปฏิญาณไว้ก็จะสามารถสร้างสรรค์กัรลงความยุติธรรมให้เป็นที่ศรัทธาเชื่อถือของประชาชนได้อย่างแท้จริง